สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ TheHulK นะครับ ก็อาทิตย์นี้แล้วก็เดือนนี้นะครับ ก็จะมาเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเราแล้วนะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โปรโมชั่นจะเป็นเหมือนโปรที่แล้ว เอ้ยพูดผิด จะเหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนของเซิร์ฟนี้ แล้วก็ 2,000 อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ใครอยากฟังรายละเอียดแบบยิบย่อยๆเนี่ยก็ฝากไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผม อันนี้เห็นไหม เติมโปรสะสมนะครับ มีหมดเลยนะทุกอย่าง นี่สำหรับสายเติมนะครับ ใครที่ชอบมาเซิร์ฟนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของตอนนี้นะครับ มีเซตสั่งทำประจำเซิร์ฟแล้วนะ ก็จะมี ราคา 2,000 บาทนะครับ ตัวหัวปืนมีดเป๋าครบทุกอย่างนะ ก็ใครที่เติม 2,000 บาทนะครับ ก็ไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปเลือกเซตได้เลยนะครับผมกับแอดมินนะ น่าจะเป็นไม่ใช่สะสมนะครับ น่าจะเป็น 2,000 บาทเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้เซตค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ วันนี้เราโดน โถมแบบรุมสกรรมนะครับไป
1 hour later.
พี่เต้หัวถึงเท่าไหร่อ่ะ
หัวถึง90
มา
เขาไม่รับตีหรอ
หัวตัวถึงเท่าไหร่
90
รอบนี้เหมือนเราต้องเจอกับ สิ่งที่เรียกว่าสั่งทำ
จริงเหรอ
อุ้ยอุ้ยเต็มเลย
พี่อาร์ตเดี๋ยวพี่อาร์ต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 ระวัง
เป็นไงครับที่ไล่ฟันที่นี่อยู่
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมาไล่ผมแล้ว
ไปเลยขึ้นไปขึ้นไปไป
ไว้ผมโยนบนผมโยนบน
โอ้ยยี่หมื่นกี่ตัวเนี่ยใช่หมื่นปะ
โอ้กูเตะ
ไม่ใช่น่าจะเซตประมาณเราพี่น่าจะเซตประมาณเรา
โอเค
แต่น่าจะถึงกว่าถูกเม็ดเลยพี่อาร์ต ทุกเม็ดเลย
ใช่ต้มปลา
เอาตัวบนมีเอาตัวบนไหมตัวยิงปี
ได้ไปเลย
โอ้ยหัวตายโอ้โหมีดอย่างแรงพี่อาร์ต ผมโดนมีดแรงมาก
ไม่เป็นไรยังวะเฮีย
ได้แต่เดินตามให้กัน
แรงมากไปได้หนีไปได้
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่แรงมาก ผมมีดแรงมาก
ไหวไหมน้อง
มีดแรงมาก มันแรงมากอ่ะผมขอซื้อ
โอ้
ยาผมขึ้นเลยนะ
ไปไหน
ผมขึ้นเลยนะ โอเคโอเคผมยังไม่ขึ้นแล้วกันทั้งนั้น
ไอ้มี300ป่ะไป
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้ผมเหมือน โดนถาโถมนะครับ เราจะโดน
ขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาแล้วพี่อาร์ต ยามันดักผมบันไดกลางขึ้นไม่ได้ อยู่ชั้นสาม
พี่ขอโซโล่
ไม่ไล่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 
มาสัตว์โดนมาสัตว์โดนมา
หัวสองพี่เต้ย หัวตาย
นะมันเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้ว ข้างล่างข้างล่างไป
มาดิ ที่ไหนวะ
หัวสอง
โอ้มันเยอะมาก
เลย ไม่ตาย
มันเยอะมาก มันเยอะมาก
ยายชั้นไหนผมอยู่
ได้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไปสวน เฮ้ยคุณเผื่อผมจะไปถอยมันเยอะมาก
โอ้เรียบร้อยเยอะพี่อันหลังมาอยู่หลังพี่ตัวนึงพี่อัน
ถอยไปถอยไป สวนได้
หัวหนึ่งหัวสองหัวสาม
มันเยอะมาก ครับตอนนี้พี่โดด
เอ้าบังพี่อยู่
อะไรไม่เป็นไรขึ้นไปอยู่
หัวหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่ อุ้ยหัวไม่ตายพี่อาร์ต ผมโดนไล่โอ้โหต้องโดดไม่ไหว
ชั้นอ่ะโดดไปโดดไป
ได้เห็นหน้าโซนไหมตัวพกหน้าโซนพี่อาร์ตหน้าโพสหน้าโพสพี่มองหน่อยพี่มองหน่อย
มองอยู่
พี่เห็นไหมพี่เห็นปะหนึ่ง
เห็น
เอาไหมเอาไหม เอาไหมหนึ่งสองสาม
พี่แก่เขาตายกันยากจังวะ
โอ้ไม่เอาเหี้ย
เนี่ยมันสับแจ็คมันสับแจ็คพี่ยิงอยู่ทุกเม็ดเลย
ได้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่ใช่ห้องโนเวย์
นี่ใครแค่นี้ใครเนี่ย
ผมขึ้นไปเดี๋ยวผมขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่
มีคนดักปะ
เต็มเลยปักไอ้เหี้ย
พี่อาร์ตมีคนดักผมเต็มเลย
พี่อยู่ชั้น โอ้โห
ผมโดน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 
เสียไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนเสียของไม่ว่าเสีย
หัวสาม
เฮ้ยแต่เขาปืนรัวขึ้นนะ
หัวตาย
แล้วคืนไหม
ไปโดดมา
ผมโดดอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่างแล้วชั้นหนึ่ง ขึ้นไม่ได้อ่ะไม่ดักผม
ครับ
เนี่ยมีกูเนี่ยพี่อาร์ต
อ๋อมัน
ต้องเอาตัวนี้ก่อน
เข้าเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
แล้วต้องเอาเลขแปดกันพี่อาร์ตพี่เห็นหน้าโซน
เป็นไง
โอเคโอเค
หน้าโซนหน้าโซนไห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 น
แจ็คนะปืนแจ็คนะผม ต้องเบิ้ลตัวนี้พี่ผมจะได้มีของ
ได้
เฮ้ยมือแตก ตรงไหนก็
เบิ้ลละ
โอ้ไม่ตายเนี่ย
ไม่ยิงตัวนี้
มันสี่ตัวห้าตัวเลยเหรอวะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมขึ้นบนนะผมขึ้นบนนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไล่ผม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 
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
อยู่ชั้น
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ชั้นสามมันอยู่ชั้นสามนี่
พี่อยู่ชั้นห้านะ
โอเค
ยิงว่าโอ้ยไปเก็บของเนี่ย
มาไล่พี่ปะ
ไม่ไล่ไม่ไล่
มาไล่ผมมาไล่ผม
ทำมาทำมาโอ้ไปเยอะมากไป
หัวตายหัวตาย
ผมก็อย่าไปฟัง
ไปเยอะมาก พี่อยู่ชั้นสามไปโดดมาได้โดดมาได้
โดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วพี่หลังหลัง
ไม่เห็นมีเลยไหนวะ
ไม่โดดมันไม่โดดมันไม่โดดมันไม่โดด
ฆ่ากูหน่อยเอาโปรเทค
หน้าเราอู้
ที่มันกี่ตัวเนี่ยไปมันโดดหลังแน่ไอ้สัตว์ดูแทงให้ไปเลย
ตัวหมดนี่
ยาบนหัวเต็มเลยบนหัวไม่โดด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 บนหัวเลย
โอ้
นาทีนี้แหละ
เอามาตกมาแล้วขอกด
อะไรพี่เหรอ
นะครับ
ขึ้นมาเลยนะครับมาแล้ว
ยามาอยู่หน้าผมมาอยู่หน้าผมตัวนึงผมเราไปหาผมเราไปหา
ได้
แล้วผมมาหาแล้ว
ตรงที่สองตัว
มาบันไดแดงมาบันไดแดง
หัวหนึ่งหัวตายยาหัวตาย
ตัวเนี้ย
อยู่ชั้นสามมาอยู่ชั้นสาม
ไม่ไหวก็ถอยไปเลยน้อง
ไอ้เหี้ย
เราใส่ทำทุน
ไอ้เหี้ยตัวส่งข่าววูบไอ้เหี้ย
ตัวไหนตัวไหนเจ็บมาก
ตรงไหนเนี่ยวะ
ไอ้ยิงอยู่ยิงอยู่ทุกเม็ดเลยไปหัว หัวเยอะหัวเยอะ
หัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง หัวหนึ่งมันเพื่อนมา
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
แน่นอนต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เฮ้ย
คนวันหนึ่ง
หัวเต็มหัวกูเนี่ย
ถอยมาน้อง
จะตายผมจุกอยู่ผมจุกอยู่ผมจะตายชั้นสามชั้นสอง
ชั้นสองใช่ปะวิ่งอยู่
ไล่ผมไล่ผมอยู่ชั้นสองมันไล่ผมอยู่
เฮ้ยกระตุกกระตุก
ยาผมตกกระตุกตาย
ไม่ตายไม่ตายพี่อยู่หลังเองนะ
โดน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 
โอเคเราน้ำวิ่งด้วย
กินอยู่กินอยู่กินอยู่
โอ้ยไม่เป็นไรใส่จู
ไม่ต้องเอาพกตัวไก่อะพี่เห็นมาพกตัวไก่อะ
เห็นมันคือแจ็คไม่เหรอ
เออมือเอ้ย
ตาย
ไอ้ดิกูยิงได้กูยิงได้เออกูยิงได้กูยิงได้กูยิงได้มาดิมาดิ
20นี้ได้
พร้อมแล้วบอก
เอาดิตายเอา
แตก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 
เก็บพกเก็บพกเก็บพก
ได้ปะ
ได้แล้วมั้งเก็บเป๋าเก็บเป๋าด้วยเก็บเป๋าด้วยเก็บเป๋าด้วย ได้แล้วมั้งได้แล้วมั้งเอามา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 พี่เต้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
พกได้พกได้พกได้พก
มาเอาไว้ผมเล่นเอาไว้ผมเล่น
สวย มาถึงเท่าไหร่มาถึงเท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอลอง
มันจะ
99
ไหนวะน้า
ดูหัวก่อน
เร็วเร็วมาแล้วมาช่วยพี่
ใครแตกวะ
เท่าไหร่
โอ้ยเหี้ยหัวกาก
เท่าไหร่
หัว
กูว่าอาทินะเสียไม่ได้แล้วว่าไม่ไหวแล้วเลยแต่
90 แต่พกก็ได้
มาดิมาดิ
ตัวไม่ได้ว่ะ
แล้วตัวได้ได้ตัว
ขึ้นมาขึ้นมา
ตัวไม่ได้ได้แต่หัว
ทีมงานอาทินะเปล่า
ไอตัวมีตัว500อยู่พี่เต้ยเก็บหัวไว้
เออมา
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
เอาตัว500มา
ยอมไม่ได้เลยอย่างนี้ถ้าเป็นกูนะทักไป
พี่อาร์รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ได้ได้
ขอหมื่นแล้วไล่ตบเลยอ่ะ เป็นตัวเลยอ่ะ
ฮึบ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 
จริง
เว้ยกระเป๋ากูลืมเปลี่ยนแม่งกูได้หมด
เอ้าหลุดโอ้
เอาอย่างนี้เลย ไอ้
มาเด้กูยิง
เหี้ยดีนะเก็บ
เนี่ยมา
แตก
พกได้ไปดีนะกูไม่ได้เอามีดไปอ่ะ
เกิดถึงประมาณเสีย อาทินะ
พกดีเหรอ
กลัวมีดไปเนี่ยอด
ไม่ต้องถึงหมื่นพันก็พอ
มันแรงอยู่นะพี่อาร์ตผมว่าหรือ
พกเส้น
ประมาณ
เปล่าวะ หรือเปล่าวะ
คนละพกก็เปล่าไอ้เหี้ย
ใครมีมีดบอสไว้สัตว์ไล่
ไม่พกเนี่ยมันขายกัน70
เอาดี
มือผีอ่ะ 20,000อ่ะ
เออใช่ใช่
ไม่ไหว
คือใคร
มันอยู่นะครับผมบอกเลยโอ้ยหมื่นอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ยังไงพี่อาร์ตผมบอกแล้วต้องเอาไอ้ที่นี่ก่อน
ไอเทป
สวย
ไปขอตัวหน่อยน้อง
อะไรเทปแล้วเนี่ย
โอ้ damage เท่าไหร่วะ550พี่อาร์ต damage
ไอ้อาชนะอยู่คนเดียวเนี่ยพร้อมนัวแล้วเนี่ย
แล้วรัวปะ โอ้เขาอยู่ข้างล่างกันนะครับตอนนี้
เนี่ยเลย
แต่ผมไหวเชล
ผมมีตัวผมมีตัว500อยู่ไอ้ผมมีตัวพันนี่หว่าพี่อาร์ต
เออว่ะ
เออผม
แตกยังอ่ะ
ไปอยู่ไหน
มีตัวพันไม่มีหัว
ไปอยู่ไหน
นี่โดดอยู่โดดอยู่ตีมาเลขเก้าเลขเก้าเลขเก้า
เลข 9แป๊บ
ได้หมดเตะ
ตีไปละ
ตอนนี้เราขึ้นนะครับทุกคน
มาดิพี่เต้ย
ใจเย็น
เอ้าหัว
อาจจะไอ้ที่นี่จุกจังเลยโอ้ ไอ้เหี้ยคนเดียว
เล่นหัวไอ้ไปต้องมี มันได้เป็นเท่าไหร่ไปดูดิพกอ่ะ
550
เฮ้ยกูอยากได้พกสั้นพกเล็กว่ะไอ้พกไอ้รัวๆพกแดงๆอ่ะ 300นะ
เอาเรื่องก่อนซื้อแม็กก่อนมันใช้แม็กดิเซิร์ต
เต็
มาพี่เต้ยพี่เต้ยอย่า
ไป
drop อย่า drop อย่า drop อย่า drop นะ
3,500น่าจะเสร็จกันนิดเดียวแหละ
ขึ้นแล้วสัตว์
ว่า 1,000
โอเคพี่ขึ้นไปช่วยพี่เต้ยพี่เต้ยระวังนะหัวพี่ปอดนะ
โอ้ ตาย
พวกมันแรงนะบอกไว้ก่อน
ไม่พอ
13 มา
พี่อาร์ตผมมาแล้วพี่อาร์ตผมอยู่ล่างสุด
เออพี่อยู่ชั้นห้า โอ้โหเหี้ยอะไรอ่ะ
มันตามพี่ใช่ปะ
บอกไว้นะใครเก็บของได้ก็ไอ้ที่เขาวิ่งไล่ตายหมดกูก็บอกหนึ่ง
มันตามพี่เยอะเยอะอยู่
ผมอยู่ข้างหลังผมอยู่หลังผมอยู่หลังพี่อาร์ต
แน่นอน
โอเคโอเค
แต่โปรเทคแม่งยังไว
เข้ามาในห้องเข้ามาในห้องนี้ได้ปะพี่อาร์ตเดี๋ยวผมยิงหลังให้
เออได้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 วิ่งอยู่
คือนะเก็บหมดก็เรียกพี่กูบอกให้
มันไล่พี่เต้ยมันไล่พี่เต้ยมันไล่พี่เต้ยพี่เข้าไปพี่เข้าไป
กูจะเรียกพ่อให้เหรอพ่ออาทินะ
เข้าไปเลย
โอเคโอเค
แบบเนี้ย อาทินะ
กูมาไล่กูสองสามตัวเลย
เฮ้ย นี่คนในเซิร์ฟพูด
ถ้า
มันไล่พี่เต้ย
อะไรเยอะวะเฮ้ยเดี๋ยวพี่วัดข้างนอกให้ยิงข้างในไปนะ
นะ
โอเคได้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 
พ่อพันกว่า
เกือบแตกมันเอากูคนเดียวเลย
พี่อาร์ตไม่ฝั่งนี้พี่รอมันเข้าห้องเดี๋ยวผมยิงหลังให้
เอาได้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 
พี่วัดกับมันข้างในมันมาแล้วพี่อาร์ตมันมาแล้วไปไปไป
มาแล้วมา
งานทีมเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยยิงกู
จัดเอา ตายพี่อาร์ตดูเม็ด
ไฟมันเยอะมากไฟมันเยอะมาก
งานทีมเว้ย
เยอะมากผมรู้อยู่ผมโดนอยู่ผมโดนอยู่
เดี๋ยวบันไดกลางขึ้นแดงเฮ้ยบันไดกลางขึ้นแดงมาชั้น
โดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
เออพี่อยู่ชั้นห้า
3 ดูห้องวัด 3,500
ผมมาแล้วชนะผมมาแล้ว
พี่โดนพี่จะตายพี่จะตายแน่พี่ตายแน่พี่ตายแน่
เขานัวอยู่เนี่ย
ยิงอยู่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 บังกระสุนอยู่
พี่ตายแน่ ตายแน่ตายแน่ตายแน่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
บังกระสุนอยู่บังกระสุนอยู่พี่อาร์ตบังกระสุนอยู่
โอ้ไฟมันเอาเองไฟมันเอาเอง
เอาผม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 
เหี้ยเขาตามกันเป็นขบวนเลยเหี้ยดู
ยันสี่ยันสี่พี่อาร์ต
เออเอาดีตายแน่ตายแน่ตายแน่
มาดิสัตว์มาดิ
มันได้กลาง
ไม่วัดอย่างเงี้ยอาทินะเขาคงตาย
มันได้กลางมันได้กลางมันได้กลาง
หัวทุกเม็ดหัวทุกดอก
ถูกไหมเลยพี่อาร์ตยันสี่ถูกไหมเลย
ชั้นสี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ไหน มาแล้ว
ครับผมถูกไหมยัดถูกไหม อันนี้
โอ้ไม่ตายว่ะพี่ฟันไม่โดน
ถอยกันพี่อาร์ตถอยกัน
ถอยไปถอยไปถอยไป
ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
ได้พี่อยู่ชั้นสาม
มืด อุ้ยมันไล่อาร์ตมัน
มันไล่พี่มันไล่พี่เต้ยป่ะ
ไล่อาร์ต
มันไล่พี่มามันไล่พี่มา
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
เยอะเยอะโอ้ย
เอาสวนไป
พี่อาร์ตถอยมาพี่อาร์ตถอยมา หัว
หัวหนึ่งหัวสองหัวสาม
แตกพี่อาร์ตได้แตกตรงนี้
ดิ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนซ้าย อุ้ยกูแตก กูโดนก่อนแล้ว
ผมต้องโดนก่อนผมต้องโดน
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
เอาตัวนอกพี่อาร์ตตัวนอกตัวนอกตัวนอก
เอ้ยมันขึ้นไปอีก
ไปไปไปถอยถอยถอยพี่อาร์ต
ถอยถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาสวนสวนไหม
โอ้33นี่
สวนสวน
กูไม่เลยไอ้ตัวไหน
พี่อาร์ต
เซ็ตกากว่า
อะไรไอ้ไปไม่ใช่อยู่ไหน
โอ้กูเตะโอ้
โอ้พี่ถอยมาพี่อาร์ตพี่อาร์ตถอยมา
บางที่
เม็ดพี่อาร์ตทูเม็ดพี่อาร์ตทูเม็ด
เอาดิ
เฮ้ยผมโดนฟันผมโดนฟัน
ที่กูไม่ได้เลย
ผมโดนฟันมันฟันผมมันฟันผม
โอเคถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ตัวเสียอยู่
มาดิ
ข้างในพี่อาร์ตทูเม็ด
500แตก
ทูเม็ดผมโดนนะผมโดนนะผมโดนนะ
ใช้ได้500แต่หายไวมากเลย
โดนหาโอกาสไปยิงหลัง
ได้ได้
ตัวหัวพันทูเม็ดพี่อาร์ตตัวหัวพัน
รู้ว่าของหายไว
ไอ้ตัวพันตัวหัว
เยอะมาก
มาเดี๋ยวมา ทูเม็ด กูลืมอัดคลิปหรือเปล่าวะพี่อาร์ต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องอัดหรอกไอ้เหี้ย
มัน
มันออกมาไป
ผมมันออกมาผม
เอาตัวไหนต้องเลือก
ตัวหัวพันกันตัวหัวพันกันตัวหัวพันกัน
ได้ได้
พี่อาร์ตมาไล่ผมมาไล่ผม
หนีไปหนีไปหนีไป
ผมจุกได้อยู่จุกอยู่พี่ดูเดี๋ยวพี่อาร์ตเข้ามากันเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไป
สวนสวน
สวนแล้ว
ไม่ต้องสวน ผมร่วงชั้นสามพี่อาร์ตกินน้ำวิ่งก่อน
ได้ชั้นสาม
พี่เต้กดแม็กรอผมเลยพี่เต้กดแม็กรอผมเลย
พี่อยู่ด้วยกันนะ
ผมมาแล้วผมมาบันไดกรรมกัน
เลือดกูไม่ลดเลือดกูไม่ลด เอาแจ็คได้ปะล่ะแจ็คงูอยู่นะไป
หัวพันตัวพันหัวพันหัวเจ็บมากพี่อาร์ต หัวพันเจ็บมาก
เอาดิ ไปปล่อยไปปล่อยไปไป
ผมไม่เหี้ยผมโดนพี่อาร์ตผมโดน
ชั้นพี่อยู่บันไดกลางนะ
ได้ได้ มันแตกปะวะเมื่อกี้
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกมันไล่ผมอยู่มันไล่ผมอยู่ชั้นบันไดกลาง
พี่ยังอยู่ไอ้แจ็คพี่แจ็คอยู่ทุกเม็ดเลยไป
แจ็คตัวไหนวะพี่อาร์ตหลังพี่อาร์ตหลังเขาหลังเขาอย่าพี่อาร์ตตัวหัวพันเจ็บมาก ออกมาออกมาไอ้นี่เจ็บตัวฟันพี่อะ แจ็คเจ็บหัวพันเจ็บเจ็บมาก
พี่ฟันหัวพันอยู่
น้าเหมือนตาย
พี่ฟันพันอยู่
ขอด้วยกันไปขอด้วยกันผมโดนไปแล้ว ไม่มันไล่ผมมันไล่ผม
โอเคพี่ตามพี่ตามพี่ตามอยู่ไหน
ตัวแจ็ค
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
แจ็คเจ็บมาก
เดี๋ยวนึงวิ่งอยู่ยังไม่ถึงมันเยอะมันเยอะไป
300หลุดมาจากไหน
โอ้
ท่านไหนพี่อาร์ต
มันไม่ฟันกูทุกเม็ด
มันอยู่อันตีมันอยู่อันตีพี่อาร์ตมันอยู่อันตี
พี่อยู่ไปกลางเอามามา
โอเค
ชั้นห้าชั้นห้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แจ็คได้ปะแจ็คแจ็คแจ็คเฮ้ยเป็นกูมุดครับ
เข้ามาในห้องผมเข้ามาในห้องแล้ว
ได้เฮ้ยผมว่าได้นะ
ไปตัวหัวมัน
ใช่ไง
ผมกำลังขึ้นไป
ตัวไหนดีวะ ไม่เอาไม่เอา
เอาหัวพันก่อนพี่อาร์ตมอง
ได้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 หัวพันหัว
หัวพันมันเอาผมระวัง
เอาสวนได้ไป
หัวพันอยู่ข้างนอกพี่อาร์ตหัวพันอยู่ข้างนอก
กูไม่เล่นหัวพันอ่ะ
พี่อาร์ตเราออกมาเล่นข้างนอกกับพี่อาร์ต
โอ้ไม่ตายเหี้ยทุกเม็ดเลยสัตว์ไปนึงพี่อยู่ไปกลาง
แตกไปจุแตก
ฮะ
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
คนไหนวะ
มาดิ
ในกลางหลังพี่อาร์ตหลัง
เอาตัวไหน
เนี่ยหัวพันเนี่ยพี่อาร์ตถูกไปเลย
เอาไว้ฟาร์มเสร็จวะ
แกลิงหลังแกลิงหลัง
เฮ้ยแกลิงเหี้ยอะไรอีกเนี่ยไอ้สัตว์
แกลิงเจ็บมากแกลิงเจ็บมาก
ออกมาไปออกมา
หัวตาย
ออกมามันไล่
ผมจะตีพี่อาร์ต
มาพี่มาทุกเม็ดเลยหัวพันอ่ะหัวพันทุกเม็ดเลย หัวพันทุกเม็ดเลยไป หัวทุกเม็ดเลย
ผมอยู่นี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ชั้นสองทุกเม็ดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปล่อยไปไอ้เหี้ยหายเลย ไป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 กลางไปกลาง
ปืนแรงหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย พี่เต้ยกดแม็กกันหน่อยพี่เต้ย
ไม่ตายได้ไงวะทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม
แดง ใจแตก
ไม่บอกพ่อมันตีเรา
สัตว์ไม่ตายเฉย
พี่เต้ยกดแม็กกันหน่อยพี่เต้ยกดแม็กกับผมหน่อย
เนี่ยพี่มึงไม่ยิงกูน่ะ
โอ้เขาลงกันแล้วโอ้เขาเปลี่ยนเซตกันแล้วนะครับทุกคน รุ่นใหญ่เกิน เซตโหนี่กูไม่ไหวนะอ๋อเขาเปลี่ยนพันแล้วเปลี่ยนพันแล้ว ได้อยู่
เก็บแล้วไอ้เหี้ย
ได้อยู่
พ่อมึงจริงไหมเนี่ย
พี่เต้ยกดแม็กกันหน่อยพี่เต้ย
เออช่วยกดอยู่มึงก็กดไปด้วยดิ
ผมกดอยู่กดอยู่ พี่เต้ยมันขึ้นมาแล้ว
เอ้าพี่อยู่ข้างล่างน้อง
หัวทุกเม็ด
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่วิ่งอยู่
ไปทุกเม็ดเลย
เฮ้ยมาเล่นโพกเหมือนกันเฮีย
ไปห้องไปห้องไปห้องไปไปห้องเร็ว
มันขึ้นไปนะมันตามไปนะตามไปมันตามไปมันเยอะมากยามันเยอะมันเยอะพี่มาพี่มา
กูโดดแล้วแล้วกัน
พี่เต้ยแม็กกันหน่อยพี่เต้ย
ไปที่ไหนไปอ๋อลงไปก่อนพี่จุกให้พี่จุกให้
ไปนึงพี่เต้ยไปนึงกดแม็กกัน
เร็ว
กดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อน
ว้าว จุกรอเพื่อนนะครับจังหวะนี้ จุกรอเพื่อนไป
เดี๋ยวพี่เต้ยมา
มันดักอยู่ข้างบน
แอดครับขอเช่าตัวละครหน่อยครับแอด
มันดักอยู่ข้างบนเลยนะ
มาเลยครับเอามาไล่เก็บของ
มากันยังเพื่อนโอ้โหเยอะจังวะไอ้เหี้ย
วิ่งกันเร็วเกินไปเลย
กำลังพี่อาร์กำลังวิ่งไป
มันตกมันหมูเกิน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เอ้ยชั้นห้าชั้น5,000อยู่พี่ โอ้มันเยอะมากไอ้สัตว์ประมาณ10 ตัว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตัว พี่อยู่โอ้โหตกพี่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 ตก ไปในกลางพี่กำลังวิ่งอยู่ เอาตัวไหนเลือก
ผมเอ้ยมีนะผม ทุกเม็ด
เอาดินี่ทุกเม็ดเหมือนกัน
โอ้โหตาย
ถอยเลยน้อง เอาตัวไหนดี
หัวพันอยู่ในหัวพันอยู่ในหัวพันอยู่ใน
เอาพกไหมเอาพกไหมเอาพกไหม พกทุกเม็ดเลยไปโอ้ยเรียกกูปั๊มยาเร็วจัด
กูจะตายเหี้ยปั๊มยาไม่ติด
ไม่อยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นต่อยชั้นสี่พี่ชั้นสี่
ชั้นสี่พี่อยู่ชั้นห้านะ
ได้กำลังไป
พกทุกดอกพกทุกดอก
ไปเองเห็นพกตัวแดงปะยิงให้พี่เล่นหน่อยดิพกแดงๆ
โอ้มืดเลยเฮีย
โอ้โหมืดเหี้ยตัวดำยิงกู
ไปถอยมา ไปไปกลางเจอกันเลยไปกลางไปกลาง พี่อยู่พี่อยู่ไหนพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ มาแล้วมาแล้ว
วัดได้ ทุกเม็ด
ยิงไม่โดน มันมาเพิ่มมันมาเพิ่มไป
ได้
พี่สวนอยู่
พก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 ทุกเม็ด พกทุกเม็ดพกทุกเม็ดพี่อาร์ต
เออเขาจะตายแล้วเขาแบบ
ครับ
นั่งทำตู
มันเอาผมมันเอาผม
พี่เอาพกอยู่
ตายแล้วเขามีสูตรแม่งถึกขึ้นเฉยเลย
พกเจ็บพกเจ็บพกเจ็บพก
ไปเนี่ยกูโดนอะไรต่อยไม่รู้ไอ้เหี้ยสะกิดกู
วิ่งจะเตะกูเตะ
เข้าบังในมันเข้ามาข้างใน หัวพันตัวหัวพันทุกเม็ด
พี่ยิงพกทุกเม็ดเลยไปเอาไหมไปตัวหัวพันไปตัวหัวพัน
วันวันเจ็บมาก ยับไม่ไหวว่ะ
เออไม่ไหวโดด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 ไปไป ชั้นสามพี่มา
ผมไม่ได้หัวพันไงผมเลยเปาะอยู่ชั้นสาม
เออไปรายกลางเจอกัน
ผมไม่ใช่หัวพันไงผมเลยพี่อาร์ตพี่อาร์ตทุกเม็ด
ไป
โอ้ไม่ได้ไม่ได้พี่อาร์ตพี่อาร์ต
ถอยถอยถอยไป
แตกแตกแตก
พี่แทงให้ โดดไปโดดไป พี่แทงให้อุ้ยเหี้ยมืดตึ๊บ ไปโดดไป
ครับสองมีเหลือสอง
เออพี่อยู่ชั้นสองเหมือนกัน เอาเอ้ยชั้นสามไปเอาปะ หมดทุกเม็ดไป
วัดแล้ว
ไปปกไฟปกไฟปกไฟ
ชั้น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  ชั้นอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ตาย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 พี่อาร์ตไม่
พี่อยู่ไปรายกลาง
ตัวหัวมันดีด้วยเนี่ย ตัวหัวมันกากปะวะไอ้ไฟเหมือนจะกากเลย
ไม่กากไม่กากดิตัวหัวมันไม่กากนะ
พี่อยู่ไปกลางชั้นสี่มันเยอะนะไป ตัวหัวพันไป
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
ยิงเลยยิงเลยสู้
มันไล่ผม พี่อาร์ตผมจะตายผมยังไม่ติด
ชั้นอะไรวะ
ไม่เหลือสี่ชั้นสามชั้นสามมันยืนสามผมยืนสามจุกอยู่
ชั้นสามวิ่งอยู่
สองแล้วชั้นสองแล้ว
ชั้นสองวิ่งอยู่
ทุกเม็ดหกทุกเม็ด
วิ่งอยู่
มีหลายคู่จังวะ
เอ้ยหลอยได้ปะหลอยได้ปะพกไฟอ่ะ
เออ เอาไปรายการได้ปะมาไปรายการปะ
ไม่ได้ผมจะตาย
ไปรายการได้ไหมอยู่ไหม
หกทุกเม็ดเลยพี่เต้ย
ชั้นอะไรวะ
โอ้ยชั้นแรกพี่
แล้วพี่ยิวแกไปไหน
อย่าพี่อาร์อย่าขึ้นนะตายนะ
กลายเป็นไก่เก็บของกูแล้วมั้งเนี่ย
ผมโดน
หัวพันหัวพันหัวพัน
พี่เต้ยพี่เต้ยอันนี้พี่เต้ยพี่เต้ยวัดไปพี่เต้ยวัดไปวัดเลย
วัดอยู่วัดอยู่
วัดเลย
ตัวตรงไม่เลยโอ้กูแตกไป
เปิดล่องหนที่ว่า
เฮ้ย หัวตัว
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นมาช่วยกูทันน่ะไอ้ที่ไอ้แทนไหนฟาดทันอะไรอ่ะ
ไอ้ชั้นสองมีอะไร
ไม่มันเซ็ตถึงเหมือนกันไอพี่
พันเนี่ยหัวทุกเม็ดเลย
ไม่เลย
กูว่ามันไม่ได้ติด
พี่อาร์ตผมจะตาย
นี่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 
ทุกเม็ด
ไปพี่มาเอ้ยเอาตัวเด่นๆได้ป่ะพกอะไป
หน่อยอย่างไม่ดับ
ผมโดนยิงหลังพี่อาร์ต
ยาคามิสูตรชนะ
เขามีตูดอยู่ครับทุกคน
ผมถอยอยู่นะพี่อาร์ตพี่อาร์ตถอยอยู่นะ
ยิวยีผางมันนะพี่ยิว
มันเอาผมมันเอาผม
เอาพกได้ป่ะพกอะ
ไตขอบอยู่ไตขอบอยู่
ได้เอาพกได้ป่ะเดี๋ยวส่วนพกอะ
เฮ้ยหัวพันทุกเม็ดเลยพี่อาร์ต
เออกูมืด
ผมเอาผมผมเอาผมผมเอาผม
ไปสวน ไปสวนหัวพัน
อันนึง อ๋ออย่ายิงพี่พี่อาร์ตหัวพันข้างในหัวพันทุกเม็ด ไม่พลาดเลย
แตกแล้วไปแจกแตก
เอาไอ้หัวพันนะหัวพันนะไปอีกห้องนึง
พี่อาร์ตผมจะตายผมจะตายผมจะตายผมจุกกัน
มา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  พี่บอกอยู่
พี่โดดไปพี่โดดไป
พี่เอาหัวพันนะไปมา
ผู้ประสบภัย
หัวพันทุกเม็ดไปอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหนอะพี่เอ็งบอกพี่ดิ
อยู่นอกอยู่นอกผมอยู่นอกไม่ผมจุกหาพี่อยู่นี่ไงพก ยัดหลังหลังหลังระวัง
อ่ะ
หัวพันหัวพันอยู่หลัง
เอาดิ นัวจัดนัวจัด
ยัดมันโล่งเกินพี่ยัดมันโล่งเกิน
เข้าไปห้อง
ถอยถอยก่อนผมเล่นขอบให้พี่ยัดผมรอยิงหลังให้
อ่ะ เอาดิพี่สวนให้พี่สวนให้ พกใช่ปะ
ชั่วโมงแล้วเว้ย
โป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 ยิงพี่ระวัง
ตัวหน่อย
โปกทูเมตรพี่ยัด
กูแตกโอ้
โอ้โห
โหผมวัดเลยนะเมื่อกี้เพราะมันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไป
เรียบร้อยแตกไปแล้วแน่นอน ขึ้นแล้วตายเลยไอ้เหี้ยแต่กูได้หนึ่ง
ก็ โดนลุม ไม่ไหว